ได้นะครับ
จริงๆทุกคนจะทำยาก
พี่โจถามดิ พี่โจ ถามเลย
อ๋อคือจริงๆแล้วโครงการนี้ดีคือดีดีคือหนึ่ง กำจัดต้นทางอ่ะ
ต้นทางเลยครับวันต่อวันครับ
แต่ ใช่ครับแต่ความยากก็คืออยู่ชุมชนต้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เพราะว่ามันต้องให้ชุมชนคัดแยกขยะแต่ต้นทาง
คืออย่างนี้พี่
อ๋อ ตรงเนี้ย
ทุกวันเนี่ย เทศบาลที่มาส่งผมเนี่ย ประมาณ 90% ไม่ได้คัดแยก
ใช่
เรามาแยกเอง
อันนี้มันง่ายตรงที่ไม่ต้องคัดแยกมาจากต้นทางเลยมันมาเลย
ผมบอกพี่ก่อน เขาไม่ได้คัดแยก
มันมาทิ้งเลย
ทำไมผมทำได้พี่ ไม่ยากเลยอยู่ที่ตัวเราถ้าเราตั้งเงื่อนไขกับตัวเราเนี่ยทุกอย่างจบแล้วทำอะไรไม่ได้ ต้องไม่มีเงื่อนไขทั้งสิ้นถ้าจะทำทำเลยเดี๋ยว
ก็คือรับขยะมาแล้วก็จัดการ
จะช่วยให้
จัดการ
ครับพี่
แต่ถ้าจะแยกเขามีวิธีให้
ทำเลย
อ่าเพราะ
มันมีวิธีการมีกระบวนการหมดพี่
ถ้าชุมชนจะทำแยกเองเนี่ยมีวิธีให้
ใครไม่แยก ก็ดี ถ้าไม่แยกก็ไม่เป็นไรที่กลับมา
ไม่มาเลย
ถ้าพี่แยก พี่เอาตังค์ไป
นะ
พี่ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่มาขายผมพี่เอาตังค์ไปเลย350 บาท
ก็คือแยกให้ ไอ้ขวดเนี้ย 19บาทใช่ขวดเนี้ย 19 บาท
ตอนนี้แก่หางแมวแก่หางแมวจังหวัดอะไรพี่
จันทบุรี
จัน
หางแมวมาส่ง มาทีเยอะด้วย
ไอ้แล้วตัวที่เป็น คาร์บอนเครดิตตัวนี้คือเราขายเท่าไหร่ตะกี้ใช่ไหมแล้ว
ผมให้ด้วยผมให้ด้วย ผมให้ด้วยเพราะว่าผมต้องมี
เขารับซื้อเท่าไหร่นะ
ผมต้องมีแหล่งที่มาไงพี่ คือผมเป็นโรงงานเนาะผมต้องมีแหล่งที่มาไม่งั้นผมมีที่ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมไปรับจาก แก่งแมวปุ๊บ ผมเรียกผมไปวันนั้นผมไปมา3พ่วง90 ตัน ผมก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยผมรับมา90 ตันนะเข้าโรงงานผมแล้วผมก็ต้องออกไป90 ตันไปเข้าโรงไฟฟ้าโรงไฟฟ้าต้องรับพีผมนะว่า90 ตันรับจากผมนะไม่งั้นผมจะไม่ balance waste ไม่
อ่า